ไม่รู้ยิงแสง
อะไรนะเปิดไม่มีต้องไม่มีเคลียร์นี่ก็จะให้ดู ดอทติดปืนยี่ห้อ UTG นะครับผมแล้วก็ไฟฉายติดปืน olight อี แอล เอส ตัวนี้หายากมากนะครับเรามาทดสอบกันดูอันนี้กับเป้าบุคคลเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดู โอ้
ไม่ใส่ไม่ใส่แว่นเหรอ